แม่เกดก็จะราดวาซาบิลงไปในกล้วยแล้วนะคะ
อย่าลืมกดติดตามน้องใบปอที่ปุ่มสีแดงข้างล่างนี้นะคะ และจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อน้องใบปอลงคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะน้องใบปอค่ะ
สวัสดีค่ะแม่เกดนะคะ วันนี้นะคะแม่เกดกับน้องใบปอนะคะ ก็จะมาแข่งกิน
ป๊อกกี้
ป๊อกกี้นะคะ พอดีว่าแม่ไปรับน้องใบปอที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็มีพี่ๆนะคะ เข้ามาคุยกับแม่ว่า พี่ประถมนะคะ เข้ามาคุยกับแม่ว่าอยากให้แม่เกดกับน้องใบปอนะคะ แข่งกินป๊อกกี้ค่ะ
ป๊อกกี้
นี่เลย แม่นะคะก็จะกินสองกล่องนะคะ น้องใบปอก็กิน
หนึ่งกล่องเหมือนเดิม
หนึ่งกล่องนะคะ วันนี้แม่ก็จะใช้ป๊อกกี้รสอัลมอนด์นะคะ เป็นป๊อกกี้รสอัลมอนด์ กติกาของเรานะคะ
ใครแพ้ต้องกิน
อะไร
วาซาบิกล้วย
<laughs> กติกาของเรานะคะ ถ้าใครแพ้นะคะ ใครกินป๊อกกี้หมดก่อนเนี่ย ก็จะโดนกินวาซาบิราด กล้วยราดวาซาบิอ่า
แม่คะ
ต้องพูดแบบนี้ ต้องพูดว่ากล้วยราดซอสด้วยวาซาบินะคะวันนี้สองกล่องของแม่ แม่จะทันน้องใบปอหรือเปล่านะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าใครจะชนะนะคะ แม่เกดต้องกินทั้งสองกล่องเลยนะ น้องใบปอกินกล่องนึงนะคะ เพราะน้องใบปอตัวเล็กกว่าแม่เกดนะคะ แม่เกดตัวโตกว่า เพราะฉะนั้นต้องกินสองกล่องนะคะ ถ้ากินเท่ากันเดี๋ยวเขาหาว่าแม่เนี่ยเอาเปรียบลูกนะคะ <laughs> โอ้เยอะมากเลยอ่ะ ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่านะคะ น้องใบปอคิดว่าตัวเองจะกินหมดหรือเปล่า
ใบปอว่ามันก็ไม่ดีหรอกขนาดนี้
เหรอ โอเค งั้นใบปอพร้อมหรือยัง
แล้ว
พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ใครจะชนะนะคะ แม่จะกินทีเดียวตั้งสามสี่แท่งเลย มาดูแม่จะได้ แม่จะต้องชนะ น้องปอจะต้องโดนกินวาซาบิ อืม แม่ว่ากินหมดเนี่ยต้องอ้วนแน่ๆเลย <laughs> จะกินหมดหรือเปล่าเนี่ย หอมอร่อย ของแม่เหลือน้อยกว่า อ๋อ ติดคอ
ไม่ไหวแล้วอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ
<laughs> น้องพ่อบอกไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
แม่ก็ไม่ไหว จะกินหมดหรือเปล่านะคะ
อยากยอมแพ้แล้วอ่ะ
โอ้ยไม่ไหว ติดคอ ไม่ได้เอาน้ำมาด้วย
ไม่เอาละ
แม่ก็กินไม่หมดหรอกแม่ว่า
โอ๊ยไม่ไหวไม่ไหว
ใครจะกินป๊อกกี้ทีเดียวจะต้องเป็นกล่องสองกล่องนะ แม่จะหมดห่อแล้ว แม่อิ่มแล้วอ่ะแม่กินไม่ไหวอ่ะ
มันก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ติดคอด้วยอ่ะ
เดี๋ยวน้ำ
อืม เอาไงน้องใบปอจะยอมแพ้ไหม น้องใบปอก็ยอมแพ้แม่ก็ยอมแพ้แม่กินไม่หมดนะคะเพราะว่าแค่กล่องนี้แม่ก็ ฝืดคอแล้วนะคะแม่ไม่ได้เตรียมน้ำมา แล้วถ้ากินกล่องนี้ก็คงคิดว่าไม่ไหวอะค่ะยังไงก็กินไม่หมดแน่ๆเพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้เราสองคนก็แพ้ด้วยกันทั้งสองคนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วต้อง ต้องอะไร ต้องกินกล้วยราดซอสวาซาบิทั้งสองคนเลยนะโอเคเปล่า โอเคเปล่า
ไม่กล้ากินนะไม่ชอบวาซาบิ
<laughs> โอ้ยไม่ไหวจริงๆค่ะวันนี้กินป๊อกกี้จะให้กินป๊อกกี้สองกล่องเลย ไม่ไหวค่ะยอมแพ้ดีกว่ากินกล้วยราดวาซาบิดีกว่านะคะ
อยากไปกินน้ำจัง
แม่เกดก็จะราดวาซาบิลงไปในกล้วยแล้วนะคะ ราดเท่านี้พอนะคะ นี่ ใครจะกินก่อนเนี่ย
ไม่กินกับ
ทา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 ให้ทั่วทาให้ทั่ว ทาให้ทั่วโอ้ยกินวาซาบิโชยเลย
โอ้ยไม่
เฮ้ยจะกินได้หรือเปล่าเนี่ย อืม ดมดู
ถ้าแม่จะซูชิไม่ไหวหรอก ขอไม่
ทำใจยากมากเลย แม่จะกินแล้วนะ
เป็นไงแม่
จี๊ดเลยอ่ะ
น้องไม่พอไม่กิน
<laughs> ทำไมไม่กล้ากินนะกินนิดนึงลูก ตามตามกติกานะคะอ่ะกินกล้วยนิดนึงอ่ะกินกล้วยอ่ะกินกล้วย เร็วเร็วเร็วอ่ะกินตรงกล้วยกินตรงกล้วย
ก็ได้กินน้ำซาบิอ่ะ
กิน อ่ะกินกล้วยกินกล้วย เอาอีกเอาอีก เอาอีก
เอาละ
ยังไม่พอเอาอีกเอาอีก เอาอีก น้องวากินแต่กล้วยนะคะน้องวาไม่กล้ากินวาซาบิเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วแม่ต้องรับผิดชอบเพราะว่าแม่ทาวาซาบิลงไปเยอะนะคะ อ่า อ๋อไม่ไหวแล้ว พอแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่เกดก็ ไม่ไหวค่ะเดี๋ยวขอตัวไปกินน้ำก่อนนะคะถ้าน้องๆอยากให้แม่เกดกับน้องใบปอนะคะเล่นเกมอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายไปกินน้ำก่อนค่ะบ๊ายบา ย